สวัสดีครับ วันนี้มาพบพ้อกับคนสวนคนไร่แล้วครับวันนี้จะพาพี่น้องมาชม วิธีการตากการตากพริกแบบใส่ผ้ายางคลุม ยางมาคลุมแบบนี้เพื่อจะให้ พริก คายน้ำออกให้เร็วนะครับเด้อ ข้างล่างจะเป็นสังกะสีเอาสังกะสีมารองไว้ สังกะสีรองไว้แล้วก็เอาพริก พริกสดๆเท่านี้แหละครับ วางทับแล้วก็ผ้ายางคลุม คลุมไว้ สมมติว่ามันแดดนะครับเด้อแดดในช่วงเช้าเราก็คลุมจากเช้าไปนี่ไปหาเที่ยง หาเที่ยงแล้วหลังเที่ยงเราก็เปิดผ้าออกเพื่อที่ที่สิให้พริก สะเด็ดน้ำ ครับพอเราคลุมไว้แล้ว เวลา คือหลังช่วงบ่ายมานะครับเด้อมันเราจะมาเปิดเปิดผ้า เปิดผ้ายางออกเพื่อที่จะให้ ลมให้แสงแดด พัดผ่านพริกเพื่อให้พริกมันแห้งครับ มันจะเกิดไอน้ำขึ้นมาครับอยู่อยู่ผ้า ยางคลุมเฮาก็จะมีน้ำ ของพริก ที่เพิ่นไหลออกมานะครับเด้อนี่ นี่ครับคือน้ำพริกที่ไหลออก การวางสังกะสีครับเฮาสิวางทางหนึ่งให้สูงทางหนึ่งให้ต่ำครับเฮ็ดคือ การมุงกับสังกะสีเฮือนเฮานี่แหละครับเพื่อที่จะให้น้ำมันไหลลง ไหลลงตามร่องนี่นะครับเด้อเพื่อจะให้ พริก มันแห้งไว เขาจะคลุมจังซี่อยู่ประมาณรอบแรก สมมติว่าเขาตากมันบ่ครับ ประมาณสองสองเทื่อ ช่วงเช้าเขาคลุมบ่ายเขาเปิดเช้าคลุมบ่ายเปิดบัดนี้พริกมันจะเกิด มันจะเหี่ยวลงครับ มันสิเริ่มคายน้ำออกเบิดแล้วบัดนี้เขาก็ตากปกติยามมื้อเช้าก็มาเปิดปกติ เขาจะอบอยู่สองเทื่อคืออบด้วยผ้ายางตัวนี้แหละครับ พอเวลาเขาอบแล้ว บัดนี้ เขาก็ ตากปกติบัดนี้ก็ตากแบบบ่ต้องอบเด้อครับเด้อบัดเปิดผ้ายางเลยยามมื้อเช้ามาเขาก็เปิดผ้ายางปกติ ไปอีกสามแดด มันก็จะได้พริกแห้งพร้อมจำหน่ายพร้อมกินครับเก็บรักษาได้นาน แดดหรือบ่แดดก็อยู่กับสภาพ ฝนฟ้าอากาศแหล้วครับถ้ามันแดดดีแดดจ้ามันก็อยู่ในประมาณนี้ ถ้าเมื่อใดมันครึ้มอันนี้เขาก็ มันก็สิบ่ทันใจปานใดเนาะครับนะ สำหรับวิธีการเก็บเฮ็ดจั่งซี้มันสิบ่เก็บยากบ่ เฮาก็ตอนแลงครับ ย้านหมอกย้านฝนเฮาก็ดึงผ้ายางผ้ายางตัวนี้นะครับขึ้นมาคลุมไว้เลย บ่ต้องเก็บครับถ้าเก็บเทื่อเดียวคือตอนแห้ง นี่เป็นเคล็ดลับที่ดีของ ทางสวนนะครับเด้อที่ ได้ทดลองในเฮ็ดเมื่อว่าการนึ่งการต้ม คนสวนคนไร่ก็ได้ทดลองมาแล้วครับ มันยุ่งยากมันเสียเวลาวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วครับ ว่าคนสวนคนไร่ตากแต่ละรอบนี้ สิตากหลายนะครับเด้อ ห้างเทียก็ตากเป็น สามสิบสี่สิบโลอย่างสิ เทียก็เป็นร้อยกว่าโลสองร้อยโลแล้วแต่รอบเก็บผลผลิตครับ ก็จำเป็นต้องหาวิธีที่มันง่ายที่สุด ครับ พอเราตากมาได้ประมาณ สี่แดดนะครับมื้อนี้ก็บ่แดดแห้งปานใด มันจะเป็นมื้อที่สี่ครับพริกก็จะเริ่มกรอบ เริ่มแห้งเริ่ม อีกอีกประมาณแดดหนึ่งก็น่าจะได้ผลแล้วครับนี่ครับ สมมติว่า มื้ออื่นอากาศดีแดดดีนะครับเด้อมื้อนี้ก็บ่ได้เปิดเด้อครับเด้อ มื้อนี้บ่ได้ค่อยได้เปิดผ้ายางเพราะมันบ่แดด พริกก็เริ่มจะ แห้งแน่ แต่ว่าบ่บ่ทันกรอบครับ เพราะว่าคนสวนคนไร่จะตากตากจนกรอบแล้วก็อัดใส่ถุงถุงละหนึ่งกิโล เพื่อที่จะส่งให้ลูกค้า อันนี้ก็ยังเหนียวเหนียวเนี่ยอยู่ครับแต่ว่าก็ถือว่า แห้งแล้ว ก็ยังมีความเหนียว ถ้าแดดที่ดีมื้ออื่นก็ สิเก็บแล้วครับ ชุดนี้ครับ ครับอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับคนสวนคนไร่นะครับเด้อ สวัสดีครับ